สวัสดีจ้าอิมจ้า อุ้มมาถามแม่ สวัสดีจ้าอุ้มจ้ามื้อนี้น้องอุ้มอิมสิพามาทำความรู้จักกับควายเด้อค่ะควายเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีบุญคุณคู่กับชาวนาในอดีต แต่ทุกมื้อนี้เริ่มหายากเพราะว่ามีควายเหล็กมาเฮ็ดนาแทนควายเด้อค่ะ แต่ก่อนข้าวทุกเม็ดที่เฮาได้กินก็ญ้อนควายนั่นละช่วยอีพ่ออีแม่เฮาไถนาขากนา งานก็หนักแดดก็ร้อนเขาก็บ่เคยต่อต้านบ่เคยหนีผู้ใดเป็นลูกอีสานก็สิรู้จักดีอยู่เนาะค่ะ ควายโตใหญ่เป็นตาย้านแต่ควายเป็นสัตว์ที่บ่ดุร้ายซื่อสัตย์เป็นหมู่ยามเหงา ยามมีชีวิตก็ได้ใช้แฮงยามขี้ออกมาก็ได้เป็นปุ๋ยยามเฒ่ายามตายก็ยังมีเนื้อได้เป็นอาหารเด้อค่ะ อีแม่เว้าสู่ฟังตรงที่อุ้มอิ่มบ่ทันได้เกิด ยามยายเฒ่าขายควายมึงบ่อยากไปมึงบ่ยอมขึ้นรถน้ำตาควายก็ไหลน้ำตาคนก็ไหลก็ย้อนว่าเหลือตนแต่ก็ต้องขายเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว แล้วเป็นหยังยามผู้ใหญ่ด่ากันเขาบอกว่าโง่คือควายถ้ามันฟังออกมันคงสิน้อยใจผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้เศร้าว่าได้จ้าน้องอุ้มอิมและโตนควาย มื้อนี้ไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย บอกรัก